Instagram กำลังจะทดสอบฟังก์ชันใหม่ครับ ที่เราเรียกว่า Repost Repost ให้นึกภาพก็คือเหมือน Retweet ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสาวก Instagram เนี่ยเคืองมาตั้งแต่ Instagram เนี่ยเริ่มปรับให้ฟีดเนี่ยแสดงคลิปวิดีโอมากขึ้น ซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ Instagram เขาบอกว่าเรากำลังจะ explore คือเรากำลังสำรวจถึงความสามารถในการทำ repost ในฟีด ซึ่งผู้คนเนี่ยก็จะสามารถแชร์ต้นโพสต์นะครับทำให้ต้นฉบับของ Creator เนี่ยได้รับการบอกต่อ แปลว่าคอนเทนต์ของ Creator จะมีโอกาสในการเข้าถึงผู้คนมากยิ่งขึ้น Instagram กำลังจะทดสอบฟังก์ชันใหม่ครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะส่งผลอย่างไรต่อผู้เล่น Instagram ทั่วโลก วันนี้ครับผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก realsmartacademy จะมาอัปเดตครับข่าวใหม่ล่าสุดของ Instagram นะในตอนที่เราทำเรื่อง Real Trend นะครับ เทรนด์ตอนนี้ครับจะมีฟังก์ชัน Instagram นะกำลังทดสอบที่เราเรียกว่า Repost Repost ให้นึกภาพก็คือเหมือน Retweet คนหนึ่งเขาทวิตเรา retweet แล้วเราก็เขียนต่อ ถ้าใน Facebook ก็คือแชร์แชร์เราก็เขียนต่อนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าสาวก Instagram เนี่ยเคืองมาตั้งแต่ Instagram เนี่ยเริ่มปรับให้ฟีดเนี่ยแสดงคลิปวิดีโอมากขึ้น คลิปวิดีโอที่คุณน่าจะสนใจ แม้ว่าคุณไม่ได้ไป Follow มากยิ่งขึ้น ทีนี้ Instagram เริ่มทดสอบอันนี้ครับกับเรียกว่าอะไรอินฟลูเอนเซอร์บางคนเนาะฟังก์ชันใหม่เนี้ยเขาเรียกว่า repost นะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราเห็นคอนเทนต์ที่เราถูกใจเนี่ยบางทีเราก็ direct DM นะ direct message ไป หรือว่าเราจะแชร์ไปเนี่ยมันจะไปขึ้นใน Reels นะครับแต่อันเนี้ยไม่ใช่ มันจะเป็นการแชร์โพสต์นะเราเรียกว่า repost คือผมเห็นโพสต์ของ realsmartacademy ผมก็กด repost เหมือนแชร์ แล้วผมก็เขียนคอมเมนต์ Instagram บอกว่าการทำแบบนี้จะเรียกว่าอะไรเคารพสิทธิทางปัญญาของเจ้าของโพสต์ คือคนที่เป็นเจ้าของต้นโพสต์ รูปภาพวิดีโอเนี่ยเวลาคนจะเอาไปโพสต์ต่อเนี่ยจะได้เหมือนแชร์ไปอ่ะแชร์ต้นโพสต์ไปอ่ะคนที่เป็นเจ้าของ content creator เนี่ยจะได้ทราบเนาะว่ามีคนเอาโพสต์เขาไปแชร์มากน้อยแค่ไหน เรียกว่าให้เกียรติคนที่คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมา ซึ่งฟังก์ชันนี้ครับมี Instagrammer นะมีคนหนึ่งแล้วกันนะ ชื่อว่าคุณแมทนวรานะครับไม่ใช่คนไทยนะเป็นต่างชาตินะครับนวรานะครับเขาแชร์สกรีนเขาเลยใน IG นะครับว่าสกรีนเขาเนี่ยมันมีฟังก์ชันเหมือนเป็นลูกศรนะครับคล้ายๆเหมือนแชร์นะครับคือกดปุ๊บแล้วมันจะ repost ได้ ซึ่งฟังก์ชัน repost เนี่ยของเดิมใน IG ทำไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันอื่นๆนะคือพูดง่ายๆว่าพวก third party แอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการจัดการโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยจะทำได้ Instagram เลยดึงฟังก์ชันนั้นนะออกมา กำลังจะใส่เข้าไปในฟังก์ชันของ Instagram เอง ซึ่งต้นกำเนิดของไอเดีย Repost เนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วมันมาจากไอเดียของ Retweet ของ Twitter และก่อนหน้านี้ครับมันมีข่าวเนาะ คือข่าวของการทำ Repost Instagram เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ TikTok เนี่ย บอกว่ากำลังจะทำฟังก์ชัน Repost ใน TikTok TikTok จะ Repost ใน TikTok Instagram ก็อย่าว่ากันนั้นกันนี้ คลิปวิดีโอสั้นกำลังจะมา เราก็ทำ Reels TikTok จะทำ Repost งั้นเราก็ต้องชิงทำ Repost นะครับ ซึ่งข้อแตกต่างกันเนาะ ถ้าเป็น Retweet ของ Twitter เนี่ยมันจะขึ้นในโปรไฟล์เรานะครับ ถ้าเป็น Repost ของ TikTok มันจะขึ้นในฟีดของเพื่อน ไม่ขึ้นใน คลิปวิดีโอของเราไม่ขึ้นนะครับ แต่ Repost ของ IG จะขึ้นทั้งใน Instagram Feed ของเรา และ Instagram Feed ของเพื่อนจะเห็นทั้งสองที่เหมือนกับตัว Twitter ซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ Instagram ทีมงาน Instagram นะให้สัมภาษณ์ใน TechCrunch นะครับ ผมขอ quote คำออกมาเลยนะ เขาบอกว่าเรากำลังจะ explore คือเรากำลังสำรวจถึงความสามารถในการทำ repost ในฟีดนะครับ คล้ายๆกับการ reshare ใน Story ซึ่งผู้คนเนี่ยก็จะสามารถแชร์ต้นโพสต์นะครับทำให้ต้นฉบับของ Creator เนี่ยได้รับการบอกต่อ แปลว่าคอนเทนต์ของ Creator จะมีโอกาสในการเข้าถึงผู้คนมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าเขากำลังจะเริ่มทดสอบกับกลุ่มคนเล็กๆนะครับ และเดี๋ยวจะขยายวงกว้างขึ้น อันนี้คือที่ Instagram ทีมงานนะครับให้สัมภาษณ์กับทาง TechCrunch ซึ่งตอนนี้ครับมีการเปรียบเทียบค่อนข้างจะเยอะมากระหว่าง Instagram กับ TikTok มีการเปรียบเทียบกันเนาะ แต่ต้นกำเนิดของ Instagram เนี่ยครับมันเกิดจากประสบการณ์ของเรานะคนเล่น Instagram เราโพสต์ภาพสวยๆ เราไปเที่ยว เราประสบการณ์ของเราเนี่ยเรามาบอก แล้วมันก็จะเริ่ม connect เรากับเพื่อน เพราะว่ามันเป็นโซเชียลมีเดียเนาะโซเชียลเน็ตเวิร์กเราจะไปแสดงในโปรไฟล์ของเพื่อนที่เป็นเพื่อนเรา อันนี้คือต้นกำเนิดของ Instagram นะ ซึ่งเราเล่น IG เพราะเราอยากจะเห็นโปรไฟล์จากคนคนนั้น คนคนนี้ ในขณะที่เวลาเราเข้าไปเล่น TikTok เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องโพสต์อะไรเลยนะครับ เราเข้าไปเสพคอนเทนต์ในเมนูที่เขียนว่า for you มันมีคำว่า for you กับ following ถูกไหม following คือเราอยากจะติดตาม แต่ปกติคนเล่น TikTok เนี่ยจะชอบเล่นในแถบที่เรียกว่า for you ซึ่ง for you เนี่ยจะใช้อัลกอริทึม ของ TikTok ในการค้นหาความสนใจของเรา ไม่เกี่ยวข้องกับโซเชียลเน็ตเวิร์กใดๆเลย แปลว่าผมจะมีเพื่อนกี่คนใน TikTok ผมไม่ได้สนใจ มันจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า interest based content คือคอนเทนต์ที่ จับความสนใจของผม ถ้าผมหยุดดูเรื่องอะไรนานๆ คอนเทนต์แบบนั้นก็จะขึ้นมามากขึ้น แต่ IG อ่ะต้นกำเนิดมันจะเป็น Connection based content คือเพื่อนเราทำอะไรเราจะเห็น ทีนี้ไอ้กระข่าวกระแสเนี่ยของการ repost เนี่ยครับ เริ่มมีสาวก Instagram ไม่ชอบ เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้ IG เนี่ยก็เล่นก็เห็นคอนเทนต์เพื่อนดีๆ และ IG ก็เริ่มมากลายไปเป็นวิดีโอเยอะขึ้น ตอนนี้ Instagram ผมใช้ว่า Facebook เลยนะกำลังบอกคนเล่นว่าฉันรู้ดีกว่าเธอ ว่าเธอควรจะดูคอนเทนต์อะไร เราจะใช้ AI เราทำให้คุณค้นพบคอนเทนต์ใหม่ๆ แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ได้มาจากเพื่อนของคุณหรือคนที่คุณ Follow ก็ตาม ซึ่งบริษัท Meta เนี่ยที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กผมเคยเล่าไปแล้วในตอนหนึ่งครับ เขามั่นใจใน AI นี้มาก แต่ตอนนี้มันเกิดกระแสตีกลับนะครับ ที่บอกว่า make Instagram be Instagram again นะครับ คนเริ่มมีการ against จุดนี้มากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเขามีบทสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์กับ co-founder คือคนที่ก่อตั้ง Instagram นะ ชื่อว่าคุณเควินซิสตรอมนะเควินซิสตรอมสัมภาษณ์ในปี 2018 เขาบอกว่าจริงๆ เขาเคยคุยกันเรื่อง repost กันไว้แล้วเมื่อแต่ปี 2018 แต่ co-founder เนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่า Instagram เนี่ยจะโฟกัส feed นะจะใส่คอนเทนต์เข้ามาเนี่ยโฟกัสที่คนที่คุณรู้จักมากกว่าการโฟกัสคนที่คุณรู้จักแนะนำคอนเทนต์อื่นๆให้ แปลว่าเราจะโฟกัสที่เพื่อนเรา โฟกัสที่คอนเทนต์เพื่อนเราสร้าง มากกว่าคอนเทนต์ที่เพื่อนเราบอกว่าอันนั้นมันดีใน Facebook อ่ะเวลาเพื่อนเราแชร์มาเพื่อนเราบอก แต่ IG บอกไม่ เราจะโฟกัสไปที่ Original Content ของเพื่อนเราที่เราเป็นเพื่อนกันหรือว่าที่เรา Follow นะครับนี่คือต้นฉบับแล้ว Repost เนี่ยมันเคยถก แล้วมันก็มีการเลื่อนกันมาถึง 4 ปีนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับ ตอนนี้มันเริ่มเกิดขึ้นแล้วที่อเมริกา มันก็เลยเกิดเรียกว่าอะไรกระแสย้อนกลับไปว่า งั้นเราจะต้องโฟกัสที่ Original Content เราเลยทำพอดแคสต์ตอนหนึ่งจำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูนะครับ ว่ามันมีโซเชียลเน็ตเวิร์กตัวใหม่ที่มาแรงชื่อว่า Be Real นะครับ Be Real คือจะบังคับให้คุณถ่ายภาพตรงหน้าปุ๊บ แล้วอัปเดตเลยทันที ไม่มีการใส่ฟิลเตอร์ Instagram ยังมีฟิลเตอร์นะ Be Real คือไม่มี ซึ่งตอนนี้มันเกิด 2 กระแส กระแสหนึ่งก็คือ ถวิลหาความเป็น original ของคอนเทนต์ก็เลยไปเล่น Be Real สาวก IG อาจจะเริ่มเบื่อกันไปบ้างนะครับ ถ้า Be Real มาแรงมากๆ เราจะมาดูกันต่อไปว่าแล้วคนเล่น IG จะตกลงหรือไม่ และฟังก์ชัน Repost เหมือนกับแชร์เนี่ยที่กำลังจะ roll out ให้กับคนเล่นทั่วโลกทั่วประเทศไทยเนี่ยฮะจะส่งผลอย่างไร ต่อผู้คนที่เล่น Instagram ครับ ถ้าคนเล่นน้อยลงแล้วคนไปที่ TikTok ไป BeReal มากขึ้น จะเกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโซเชียลมีเดียซึ่งจะส่งผลแน่ๆต่อการขายของออนไลน์ครับ เพราะว่าตอนนี้สมัยก่อนเรา CF นะ Confirm Inbox ฝากร้านกันใต้คอมเมนต์กันเต็มไปหมดเลย และตอนนี้ร้านค้าต่างๆ เริ่มจะทยอยไปที่ TikTok ครับ ซึ่งเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้นะครับ Real Smart Academy เราจะมาคอยอัปเดต Real Trend ใหม่ๆ ให้ทุกคนฟังในวันจันทร์ตอน 6 โมงครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับการรับฟังข่าวสารในช่วงเวลาสั้นๆ และถ้าคุณถูกใจ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะรับคอนเทนต์ดีๆจากเราในวันจันทร์พุธศุกร์และวันอาทิตย์ตอน 6 โมงเย็นทุกวัน วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ